สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิว บอนสีให้เพื่อนๆชมอีกชนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้ชื่อว่าศรีเบญจรงค์ค่ะ ศรีเบญจรงค์นะคะ เป็นมัน เอ่อเป็นบอนไทยแท้นะจ๊ะตัวนี้ ช่วงนี้ศรีเบญจรงค์จะถูกบอนจีนเข้ามาสวมเยอะมากนะคะ เราต้องดูดีๆนะ ตัวนี้พี่บัวเอฟมาตั้งแต่ ตั้งแต่นางเป็นเบบีนะคะไซส์ประมาณเนี้ยตอนเอฟมานะคะ จากสวนที่เชื่อใจได้นะคะ น้องเขาผ่าเองนะ อันนี้ก็โตจากชิ้นผ่านะคะ แต่โตไวมากมาอยู่นี่ประมาณสองเดือนนะคะ ที่แรกใบจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ ใบจะเขียวแบบนี้เลย แล้วอีกใบหนึ่งยิ่งไม่มีลายนะคะ ก็เป็นลายบางๆ เลี้ยงไปเลี้ยงมานะคะ แดดดี น้ำดี นางโตมากเลย กัดสีนะคะ ลายจะออกคล้ายๆสไตล์ฮกหลงนะคะ แต่ว่ากระดูกใบเขาจะสีเขียวนะคะ กระดูกตรงกลางเนี่ยสีเขียว แล้วก็จะพื้นใบสีขาวอมเหลือง อมเขียว แล้วก็มีชมพูนิดๆนะคะ สวยมากเลยค่ะตัวนี้ กระถางเป็นกระถางสี่เหลี่ยมนะคะ ไซส์ประมาณสี่นิ้วกว่านะคะ เนี่ยอันนี้จะเป็นกระถางสี่นิ้ว แต่สีชมพูสีส้มมันใหญ่กว่านิดนึง น่าจะสี่นิ้วกว่าๆนะคะ ตัวนี้พี่บัวขายอยู่ที่ห้าร้อยบาทถ้วนนะคะ ส่งฟรีแบบ กล่องนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าจะให้ส่งแบบตะกร้าเป๊ะปังเพิ่มอีกห้าสิบบาทจ้า ศรีเบญจรงค์นะคะ ตอนนี้มีแบ่งหนึ่งกระถางสวยมากเลย อยากให้เพื่อนๆเห็นความงามของเขา ตัวนี้ที่แรกเลี้ยงนอกตู้นะคะ ต้นสูงแข็งแรงมาก แต่ว่าช่วง ประมาณสามสัปดาห์ที่แล้วที่เริ่มหนาวที่บึงกาฬเริ่มหนาวนะคะ ลมแรง นางทิ้งใบไปเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นไหมใบที่นางทิ้ง นี่ยังไม่ได้ดึงออกเลย ยังทิ้งอยู่ แล้วก็มีอีกใบหนึ่งอยู่ทางนี้นะคะ ก็เลยเอาเข้าตู้อบนะคะ เขาเอาเข้าตู้ตัวนี้นะคะ แต่ก็เปิดระบายอากาศทุกวันวันละประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ มุมนี้ จะไม่โดนแดด จะโดนแดดช่วงประมาณบ่ายๆนะคะ มีแดดนิดนึงนะ เราก็บางทีเราก็กลัวนางไม่ได้โดนแดดเนาะ เราก็เอาออกมากลางแจ้งแบบนี้นะคะ ยกเข้ายกออกเอาเองนะคะ สังเกตดูนางจะแข็งแรงมากนะคะ แต่ตัวนี้ใช้ไม้ค้ำพยุงไว้ กันกันมันเสียทรงเฉยๆ เพราะว่าบึงกาฬบางวันมันลมแรงมากนะคะ ถ้าเอาออกมาข้างนอกต้องระวังใบบอนหักนะคะ อ่าสวยมากๆเลยค่ะเส้นกระดูกเขียวนี่ชัดเจนเลยค่ะสีชมพูยังไม่เต็มใบนะคะแต่เริ่มกัดสีมาแล้ว เห็นไหม เห็นที่แบบ หูเขาไหมกำลังกัดสีฝั่งนี้ก็กัดสีชมพูแทบจะไปครึ่งใบแล้วนะคะอีกฝั่งนี้ยังไม่กัด นะคะ ตอนนี้มีสามใบ หลอดยังไม่ขึ้นมาใหม่นะคะเพราะเพิ่งทิ้งไปใบหนึ่งโอเคค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักไลน์หรือว่าทักเฟซมาเลยนะคะ เดี๋ยวพี่บัวติดต่อกลับไปเองจ้าห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ราคานี้เป็นราคาโปรโมชั่นโค้งสุดท้ายของปี รีบๆนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่มีคนรับเกิดน้องโตกว่านี้ราคาก็จะอัพนะคะ ขอบคุณมากๆจ้าที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้พี่บัวด้วยนะจ๊ะ ไปก่อนนะบ๊ายบาย